สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสำหรับเมื่อวานนี้นะฮะตัวเลขของทางฝั่งสหรัฐนะครับก็ได้มีการประกาศข้อมูลหลักที่สำคัญประมาณ สาม ตัวด้วยกันนะครับปรากฏว่าตัวเลขคือจำนวน คนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับก็ออกมาเท่ากับ ครั้งก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวดัชนีภาคการผลิตจากรัฐฟิลาเดลเฟียเนี่ยออกมาอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่าดีขึ้นเนาะส่วนตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะครับออกมาผิดจากคาดเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้า นะภาพรวมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกดราคาทองคำนะครับตอนที่ข่าวสารนั้นออกมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็กลับมาวิ่งตามโครงสร้างเดิมนะครับโดยเฉพาะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำนั้นปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับก่อนที่เราเทขายลงมาณตอนนี้นะหลักๆที่ผมไปหาปัจจัยมานะครับก็ ทางสำนักข่าว เอ บี ซี News นะครับก็แจ้งเข้ามานะครับว่าได้มีการตอบโต้จากอิสราเอลนะครับไปถึงอิหร่านด้วยการยิงระเบิดเข้าไปเช่นกันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย อิหร่านได้มีการยิงโดรนคามิกาเซ่นะครับเข้ามาที่พื้นที่ของอิสราเอลเพื่อเอาคืนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้ว ว่าอิสราเอลเนี่ยนะครับยังคงวางแผนอยู่ว่าน่าจะมีการตอบโต้กลับคืนเพียงแต่ว่ายังไม่ระบุว่าวิธีการใดนะครับแต่ว่าช่วงเช้าของบ้านเราที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการยิงตอบโต้กันเข้าไปก็เลยทำให้ราคาทองคำนะครับหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองทีนี้ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าอิหร่านจะว่ายังไงต่อนะครับหลังจากที่โดนยิงเข้าใกล้ใกล้ๆกับตัวสนามบินในกรุงเตหะรานนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับประเด็นนี้นะครับส่วน ข่าวสารในวันนี้ตามตารางนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้ระมัดระวังข่าวสารนอกตารางแล้วก็ความผันผวนนะครับที่จะมาในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์นี่แหละครับนะเพราะว่าอาจจะทำให้เราเทรดกันสับสนได้นั่นเองนะครับส่วนทางเทคนิคนะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับก็ยังคง วิ่งอยู่ในกรอบลักษณะนี้นะครับตอนนี้กำลังใกล้ขึ้นมาเทสตัวแนวต้านสำคัญนะครับบริเวณ หนึ่งร้อยหกจุดหก ก็มีโอกาสขึ้นได้นะครับเพราะว่าต่อให้ทองคำมันจะขึ้นแล้วนะครับอย่าลืมว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดกราฟดูดี ยู เอส ดอลลาร์ก็ขึ้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนิ่งนอนใจว่าถ้าทองขึ้น ยู เอส ต้องลงนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ cross กับค่าเงินต่างๆแบบผิดๆนะครับก็จะมีโอกาสเสียเงินได้นั่นเองนะส่วนราคาทองคำนะครับตอนนี้หลุดขึ้นไป ทำอ่า นิวไฮใหม่ในช่วงสัปดาห์นะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับแล้วก็กลับลงมาเทสจุดตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ว่า ถ้าราคาทองคำ จะยังไม่ลงนะครับจะยังไม่ลงก็ไม่ควรเกิน สองพันสามร้อยห้าสิบสองจุดห้าเก้า สำหรับแนวรับบริเวณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะขึ้นไปเลยตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับบริเวณ สองพันสามร้อยแปดสิบหก เนี่ยนะครับก็ผมมองแนวต้านไว้สองจุดนะครับก็คือ สองพันสี่ร้อยสิบสอง จุดเดิมแล้วก็ สี่พัน อ่ะ สองพัน สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านด้านบนมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบเป็น all time high ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูภาพรวมนะครับ ผมแนะนำว่า พยายามมาถือยาวนะครับสำหรับหน้า buy นะเพราะว่าราคามันอยู่ในโซน overbought แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะย่อตัวกลับตัวลงได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นรีบเข้ารีบออกน่าจะปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะแล้วก็ปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันนะครับ หลังจากที่มีความตึงเครียดระหว่างอ่าอิสราเอลกับอิหร่านเข้ามาเนี่ยราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันนะครับแนะนำรอย่อ buy นะครับย่อ buy ตรงนี้ปลอดภัยกว่า เพราะว่า มันมีปัจจัยเข้ามาแทรกแซงแล้วนะครับ มีปัจจัยเข้ามากระทบแล้วเพราะฉะนั้นอ่าการที่มันมีปัจจัยแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ราคาเนี่ยสามารถวิ่งได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ BRENT ผมให้ แนวรับไว้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดสองสามเจ็ด นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจว่ามีโอกาสที่จะวิ่งลงมาทดสอบ แล้วก็กลับขึ้นมาทดสอบ supply zone ด้านบนประมาณ เก้าสิบจุดเก้าห้าศูนย์ ได้ครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสารในตารางไม่เยอะนะครับ แต่นอกตารางสงครามต่างๆระมัดระวังให้ดี แล้วก็อย่าลืม Money Management ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรและพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณครับ